อ่ะคราวนี้สำหรับวันนี้ค่ะเราจะเรียนกันในส่วนของการคูณเศษส่วน ซึ่งเมื่อวานเราทำความรู้จักกับเศษส่วนของจำนวนนับกันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อที่การคูณเศษส่วนว่าเป็นยังไง ซึ่งครูแจงขอยืนยันได้เลยว่าการคูณเศษส่วนนั้นง่ายมากๆ ง่ายกว่าการบวกและการลบเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งนักเรียนเรียนปุ๊บเนี่ยจะต้องแบบอุ้ยทำไมมันง่ายอย่างนี้ อ่ะคราวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ เริ่มที่ วันนี้ค่ะเราจะเรียนกัน ในเรื่องของการคูณเศษส่วน ซึ่งเดี๋ยวมาทำกติกาของเราเหมือนเดิม เปิดกล้องปิดไมค์ซึ่งตอนนี้ทุกคน หรือบางคนอาจจะเปิดกล้องแล้ว แล้วก็ทุกคนได้ปิดไมค์ของตัวเองเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในส่วนของเศษส่วน ซึ่งก็คือเรื่องของการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนั่นเอง มาทำความรู้จักกับการคูณกันก่อนเลยลำดับแรก การคูณนะคะก็คือ การเพิ่มกันของจำนวนครั้งละเท่าเท่ากัน หรือเรียกง่ายๆว่าก็คือการบวกเพิ่มครั้งละเท่าเท่ากันนั่นเองสำหรับการคูณ ซึ่งลองมาดูนะคะ ถ้าเป็นสามคูณสี่ซึ่งเป็นจำนวนนับคูณกัน เราก็จะได้ว่าสามคูณสี่คือสามกลุ่มของสี่นั่นเอง เมื่อเราแบ่งเป็นกลุ่มค่ะจะได้กลุ่มละสี่ทั้งหมดสามกลุ่ม ซึ่งเราจะหาคำตอบของการคูณได้ โดยการนำมาบวกกัน ซึ่งก็จะได้เป็นสี่บวกสี่บวกสี่บวกกันสามครั้งนั่นเอง ซึ่งถ้าเราคิดในการบวกมันจะทำให้เราเสียเวลาใช่ไหมคะ เราเรียนการคูณมาแล้ว ซึ่งเราก็จะได้เป็นสามคูณสี่จะเท่ากับสิบสองในกรณีที่เป็นการคูณจำนวนนับครูแจงคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะหาคำตอบได้ไม่ยาก ถัดมาค่ะ แล้วถ้าเป็นเศษส่วนบ้างล่ะ อย่างเช่นพิซซ่าของครูแจง มีอยู่ทั้งหมดสามรูปค่ะ แต่ละรูปคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่เอ่ย รูปแรกมีอยู่เท่าไหร่คะ พิมพ์มาได้เลยค่ะ เศษเท่าไหร่ส่วนเท่าไหร่รูปแรกนะ เฉพาะรูปแรกเลยค่ะ คิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่เอ่ยรูปที่หนึ่ง ภูผาบอกมาว่าเศษสองส่วนแปด มิ้นบอกว่าเศษสองส่วนแปดถูกต้องค่ะ รูปที่หนึ่งได้เศษสองส่วนแปด แล้วถ้าครูแจงถามว่าพิซซ่าที่มีอยู่ทั้งหมดสามรูปนี้ เท่ากับเท่าไหร่ เราจะได้ว่ารูปที่หนึ่งเศษสองส่วนแปดรูปที่สองก็เศษสองส่วนแปดรูปที่สามก็เศษสองส่วนแปดเราจะหาทั้งหมดได้โดยการนำทุกชิ้นมารวมกันนั่นเอง ซึ่งสำหรับการบวกเศษส่วน ตัวเศษบวกกัน ส่วนเป็นยังไงเอ่ย ส่วนยี่สิบสี่ไหม ไม่ ตัวส่วนจะเท่าเดิมในกรณีที่เป็นการบวก ซึ่งเราก็จะได้เป็นสองบวกสองบวกสองจะเท่ากับเศษหกส่วนแปดนั่นเอง ซึ่งในลักษณะนี้จะคล้ายๆกันเลยกับเมื่อกี้ที่เป็นการคูณใช่ไหม จะเป็นการเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าเท่ากัน เราก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ ได้เป็น สามคูณกับเศษสองส่วนแปดนั่นเองค่ะ ซึ่งสามคูณเศษสองส่วนแปดจะได้เท่าไหร่คราวนี้ลองมาคิดไปพร้อมกันนะคะ สามคูณเศษสองส่วนแปดจะเท่ากับเศษสองส่วนแปดบวกกันทั้งหมดสามครั้ง ซึ่งเมื่อเราบวกเศษส่วนใช่ไหมคะ เราจะได้ตัวเศษบวกกัน ตัวส่วนเท่าเดิม ซึ่งก็คือสองบวกสองบวกสองและส่วนเท่าเดิมคือแปดดังนั้นสองบวกสองบวกสองเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้เป็น สามคูณกับสองนั่นเอง ซึ่งเราก็จะได้สามคูณสองส่วนแปด ซึ่งเมื่อคูณกันเราก็จะได้เท่ากับเศษหกส่วนแปดชิ้นนั่นเอง คราวนี้ค่ะสำหรับการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับ เราจะมีลักษณะการตอบเหมือนกับการบวกและการลบ โดยเราจะต้องตอบให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่ก็เป็นจำนวนคละหรือจำนวนนับ ดังนั้นค่ะข้อนี้ถ้าเราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำจะได้เท่ากับเศษสามส่วนสี่นั่นเอง เดี๋ยวลองไปต่อกันนะคะ จากข้อมูลเดิมเลยเมื่อกี้สอง สามคูณเศษสองส่วนแปด เรานะคะ สามการคูณนะคะจำนวนนับกับเศษส่วนเราสามารถทำได้ดังนี้ค่ะลำดับแรกเลยก็คือ นำจำนวนนับคูณกับตัวเศษ ก็คือจำนวนนับที่มาเดี่ยวๆอย่างนี้ เราจะเอามาคูณกับตัวเศษ ซึ่งก็คือตัวที่อยู่ข้างบนนั่นเอง ซึ่งก็จะได้เป็นสามคูณกับสองในลักษณะนี้ค่ะ ส่วนตัวส่วนนั้นจะเป็นตัวเดิม ซึ่งจากเดิมของเราคือส่วนแปดส่วนของเราเท่าเดิมเลยค่ะ ก็คือแปดนี่คือลักษณะของการคิด จากนั้นค่ะเราก็จะคิดเฉพาะข้างบนและก็ข้างล่างแยกกัน ก็จะได้เป็นเศษสามคูณกับสองจะเท่ากับหก ส่วนเท่าเดิมคือแปดนั่นเอง คราวนี้ไปต่อ จากภาพเป็นภาพมะเฟืองค่ะ มีมะเฟืองทั้งหมดเลยยี่สิบลูก อ่ะขอโทษค่ะสิบสองผล เมื่อมีมะเฟืองทั้งหมดสิบสองผลนะคะ ครูแจงแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละสามได้ทั้งหมดสี่กลุ่ม คราวนี้ค่ะครูแจงขอถาม ถ้าต้องการมะเฟืองเศษสามส่วนสี่ของมะเฟืองทั้งหมดจะเป็นมะเฟืองกี่ผลเอ่ย สิบสองผลไหมคะเศษสามส่วนสี่ของทั้งหมดเลยคือกี่ผลคะพิมพ์คำตอบกันเข้ามาได้เลย ไม่ใช่เศษสามส่วนสี่ผลนะ คือกี่ผลเอ่ย มีไม่คือแจงไม่มีน้ำพริกตอบมาแล้วว่าเก้าผล ภูรดาเก้าผลออกัสก็เก้าผลอ่ามานับกันไปพร้อมกันเลยเศษสามส่วนสี่ของทั้งหมดแสดงว่ามีอยู่สี่กลุ่มเราสนใจแค่สามกลุ่มก็คือ กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามซึ่งมีทั้งหมด เก้าผลนั่นเองดังนั้นเราก็จะได้ว่าเศษสามส่วนสี่ของสิบสองคือเก้านั่นเองค่ะคราวนี้จากข้อมูลเดิม เป็นมะเฟืองทั้งหมดสิบสองผลเราเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้เป็น เศษสามส่วนสี่คูณกับสิบสองซึ่งทำความเข้าใจง่ายๆคือถ้าเราเจอลักษณะอย่างนี้เจอคำว่าของเมื่อไหร่เศษสามส่วนสี่ของสิบสองเราจะเปลี่ยนคำว่าของเป็นเครื่องหมายคูณได้ทันที ก็จะกลายเป็นเศษสามส่วนสี่คูณกับสิบสองนั่นเองซึ่งจะได้คำตอบเท่าไหร่เดี๋ยวลองมาคิดไปพร้อมกันเศษสามส่วนสี่คูณสิบสองเราจะนำจำนวนนับ มาคูณกับตัวเศษซึ่งจำนวนนับของเราคือสิบสองนั่นเองตัวเศษของเราคือสามเราจะจับคู่คูณกัน ตัวเศษคูณกันและตัวส่วนเท่าเดิมสามคูณสิบสองเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สามคูณสิบสองเท่ากับเท่าไหร่คะ พิมพ์คำตอบมาได้เลยสามสิบหกถูกต้องค่ะส่วนล่ะคะข้อนี้จะเป็นส่วนเท่าไหร่ ส่วนสี่ถูกต้องค่ะเมื่อเราได้สามสิบหกส่วนสี่ซึ่งสามสิบหกส่วนสี่นั้นเมื่อเราทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำจะเท่ากับเก้าซึ่งเราก็จะได้เท่ากับเมื่อกี้เลยที่เรานับกันก็คือเศษสามส่วนสิบสองเศษสามส่วนสี่ของสิบสองจะเท่ากับเก้าผลนั่นเอง คราวนี้ คราวนี้ค่ะเราก็จะได้ดังนั้นเศษสามส่วนสี่คูณสิบสองจะเท่ากับเก้า ไปต่อกันนะคะ แป๊บนึงค่ะ มาต่อกันเลย หาผลคูณของ สิบห้า คูณกับเศษสามส่วนห้า ข้อนี้ถ้าเราจะหาผลคูณของ สิบห้า คูณกับเศษสามส่วนห้า เราจะนำจำนวนนับไปคูณกับตัวเศษ ซึ่งเราจะได้เท่ากับ สิบห้า คูณกับสาม ส่วนเท่าเดิมคือส่วนห้า สิบห้า คูณสาม ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ พิมพ์คำตอบกันเข้ามาเลยค่ะ สิบห้า คูณสาม เท่ากับ ถูกต้องค่ะ สี่สิบห้า ดังนั้นตัวเศษของเราคือ สี่สิบห้า แล้วตัวส่วนล่ะคะคือเท่าไหร่ คราวนี้พิมพ์ตัวส่วนกันเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนห้านั่นเอง เราก็จะได้เศษ สี่สิบห้า ส่วนห้า คำตอบของเราจะต้องอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำ ซึ่งเศษส่วนอย่างต่ำแล้วยังคะ สี่สิบห้า ส่วนห้า ตอบได้เลยไหม ยังตอบไม่ได้ สี่สิบห้า ส่วนห้า จะต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน ซึ่งเราจะได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย เอาอะไรมาหารทั้งเศษและส่วนได้บ้าง นำห้าครูแจงนำห้าหารทั้งเศษและส่วนดูนะคะครูแจงนำห้าหารสี่สิบห้า สี่สิบห้าหารห้าเหลือเท่าไหร่เอ่ย เก้า นักเรียนพิมพ์แค่ครั้งเดียวนะคะพิมพ์แค่ครั้งเดียวเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราพิมพ์หลายครั้งเนี่ย ข้อความของเรามันก็จะยาวมา ต่อไปเราก็จะได้เหลือเก้าแล้วห้าหารห้าเหลือเท่าไหร่คะ ห้าหารห้าเหลือหนึ่งถูกต้องค่ะดังนั้นข้อนี้เราจะได้เท่ากับเศษเก้าส่วนหนึ่งซึ่งเศษเก้าส่วนหนึ่งจะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ เก้านั่นเองค่ะเราก็จะสามารถได้คำตอบข้อนี้แล้วก็จะได้เป็นดังนั้นเศษ ห้าสิบห้าคูณเศษสามส่วนห้าเท่ากับเก้านั่นเองไปดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ เศษห้าส่วนหกคูณเจ็ด ข้อนี้เราจะดำเนินการได้โดยการนำจำนวนนับไปคูณกับตัวเศษซึ่งได้ให้เท่ากับเจ็ดคูณห้าหรือเจ็ดคูณหกคะ พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะข้อนี้จะได้เท่ากับห้าคูณเจ็ดหรือหกคูณเจ็ดเอ่ย ตอบแค่ครั้งเดียวพอค่ะเราไม่ต้องพิมพ์รัวๆมาเจ็ดคูณห้านั่นเองซึ่งเราก็จะได้ว่าห้าคูณเจ็ดส่วนเท่าเดิมเลยก็คือส่วนหกลักษณะการคิดง่ายๆนะคะคือเราเอาตัวที่มันเป็นจำนวนนับเนี่ย มาคูณกับตัวที่อยู่ข้างบนนั่นเองซึ่งห้าคูณเจ็ดได้เท่ากับสามสิบห้านั่นเอง แล้วตัวส่วนล่ะคะจะเป็นเท่าไหร่ ตัวส่วนเท่าไหร่เอ่ย อ่าส่วนหกถูกต้องค่ะก็จะได้เศษสามสิบห้าส่วนหกจะเห็นได้ว่าสามสิบห้าส่วนหกเราสามารถตอบได้เลยไหมคะ ยังตอบไม่ได้เนื่องจากอยู่ในรูปของอะไรเอ่ย เศษสามสิบห้าส่วนหกเป็นจำนวนคละหรือว่าเป็นเศษส่วนเกินเอ่ย เกินถูกต้องค่ะ เมื่อเป็นเศษเกิน เราจะต้องทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละโดยการนำสามสิบห้าเป็นตัวตั้งแล้วหารด้วยหกคราวนี้ครูแจงขอให้นักเรียนพิมพ์คำตอบมาค่ะว่าเราจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้เท่ากับเท่าไหร่ มีคนพิมพ์มาว่าเศษเจ็ดส่วนหนึ่งยังไม่ใช่ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เราจะนำสามสิบห้าหารด้วยหก อ่ามีคำตอบใหม่มาก็คือสามเศษห้าส่วนหกแต่ครูแจงยังไม่เฉลยค่ะให้คนอื่นพิมพ์มาด้วย ห้าเศษห้าส่วนหก ได้เท่าไหร่เอ่ยข้อนี้ เศษห้าส่วนหนึ่งเศษห้าส่วนหนึ่งน่าจะยังไม่ใช่ห้าเศษห้าส่วนหก แป๊บหนึ่งนะคะ ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือ ห้ายังไม่ใช่ค่ะ เท่าไหร่เอ่ยห้าเศษห้าส่วนหกคราวนี้เราลองมาดูกัน เราจะใช้วิธีการตั้งหารโดยการนำ สามสิบห้าเป็นตัวตั้งและหารด้วยหก หกคูณอะไรใกล้เคียงสามสิบห้ามากที่สุดคะ หกคูณห้า ได้สามสิบซึ่งหกคูณห้าได้สามสิบ สามสิบห้าลบสามสิบจะเหลือ ห้า ส่วนเท่าเดิมคือส่วนหกดังนั้นข้อนี้เมื่อเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละแล้วจะได้เท่ากับห้าเศษห้าส่วนหกนั่นเองใครที่พิมพ์มาแล้วคำตอบนักเรียนพิมพ์มาถูกต้องหลายคนเลยค่ะคราวนี้ก็จะได้ดังนั้นข้อนี้คำตอบของเราคือห้าเศษห้าส่วนหกนั่นเอง ต่อไปค่ะตัวอีกหนึ่งตัวอย่างกัน ผิดไม่เป็นไรเราสามารถคิดใหม่ได้อีกหนึ่งรอบวิธีการทำนะคะก็จะได้เหมือนเดิมเลยก็คือเราจะนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับซึ่งข้อนี้เราจะได้เป็นสี่คูณกับสาม สี่สิบห้าหรือเก้าคูณกับสี่สิบห้าคะ สี่คูณสี่สิบห้าหรือเก้าคูณสี่สิบห้าเอ่ย สี่อ่ามีคนตอบมาว่าสี่ถูกต้องค่ะสี่คูณกับสี่สิบห้าส่วนเท่าเดิมเลยคือส่วนเก้า สี่คูณสี่สิบห้าส่วนเก้าลักษณะนี้ตัวเลขมันจะเยอะไป ดังนั้นค่ะครูแจงขอเสนอแนะวิธีการใหม่ให้เราทำก็คือการตัดทอนให้อยู่ในรูปของ เศษส่วนอย่างต่ำตั้งแต่คูณเลยจะเห็นได้ว่า สี่คูณอยู่กับสี่สิบห้าส่วนเก้ามีคู่ไหนบ้างคะที่เราสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ หรือมีจำนวนไหนบ้างคะที่ไปหารตัวข้างบนและตัวข้างล่างแล้วลงตัว มีอะไรบ้างที่หารสี่กับเก้าลงตัวมีไหมเอ่ย หารสี่และเก้าลงตัวมีไหมคะ มีอะไรหารสี่และเก้าลงตัวไหมเอ่ย พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะคะ อะไรบ้างที่ไปหารสี่และเก้าลงตัว มีไหมเอ่ย ไม่มี เมื่อไม่มีค่ะ ดังนั้นเรามาจับคู่ใหม่ เราจับคู่ระหว่างตัวข้างบนกับตัวข้างล่างนะคะ ตัวบนด้วยกันเราจะไม่จับคู่กัน ดังนั้นค่ะ เราจะมาดู สี่สิบห้า กับ เก้า อะไรที่หาร สี่สิบห้า และ เก้า ลงตัวมีไหมคะ ลองท่องสูตรคูณดูซิว่าแม่ไหนบ้างที่หาร สี่สิบห้า และ เก้า ลงตัว คือ แม่อะไรเอ่ย สูตรคูณแม่ เก้า นั่นเอง ดังนั้นค่ะเราจะใช้ เก้า หาร สี่สิบห้า และ เก้า มาหาร เก้า ก่อน ซึ่ง เก้า หาร สี่สิบห้า จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ ห้า นั่นเอง แล้ว เก้า หาร เก้า จะเหลือเท่าไหร่คะ เก้า หาร เก้า เหลือ หนึ่ง ค่ะ ดังนั้นข้อนี้เมื่อเราตัดทอนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำตั้งแต่ตอนเริ่มแล้วใช่ไหมคะ ตอนคูณตัวเลขของเราก็จะไม่เยอะ จากเดิมเมื่อกี้ถ้าเป็น สี่ คูณกับ สามสิบห้า จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่รอบนี้ค่ะเราจะคิดแค่ สี่ คูณ ห้า ซึ่ง สี่ คูณ ห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ สี่ คูณ ห้า เท่ากับ ยี่สิบ นั่นเอง อ่า เมื่อกี้นะคะเราก็จะได้เฉพาะ สี่ คูณ ห้า ซึ่ง สี่ คูณ ห้า เท่ากับ ยี่สิบ ส่วนด้วย หนึ่ง ซึ่ง ยี่สิบ ส่วน หนึ่ง คำตอบก็ง่ายนิดเดียวเลยก็คือ เท่ากับ ยี่สิบ นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้นะคะเราก็จะได้คำตอบก็คือ ยี่สิบ ซึ่งวิธีการนี้นะคะจะทำให้เราคิดได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นนั่นเอง จากเดิมที่เราจะต้องคิดตัวเลขเยอะๆ ถ้าเราตัดทอนตั้งแต่ตอนแสดงวิธีทำเลขของเราก็จะน้อยลง เราก็จะสามารถคิดหาคำตอบได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ไปต่อกัน เราก็สามารถสรุปได้ว่าการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะ สามารถทำได้โดยค่ะนำจำนวนนับมาคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนก็คือตัวเดิม แล้วจากนั้นค่ะคำตอบจะต้องอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างง่าย อย่างเช่น เศษส่วนอย่างต่ำจำนวนคละหรือจำนวนนับนั่นเอง คราวนี้แบบฝึกหัดวันนี้ค่ะ จะเป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเก้า ในหน้าที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ซึ่งเดี๋ยวครูแจงจะอธิบายแบบฝึกหัดให้นักเรียนต่อนะคะ ว่าเราจะทำกันในลักษณะไหน เดี๋ยวครูแจงขอออกจากหน้านี้แล้วไปดูแบบฝึกหัดไปพร้อมกัน แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเก้า ค่ะ หน้าที่ ยี่สิบสาม ข้อที่หนึ่งเลย ลองมาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ ดูข้อที่หนึ่งไปพร้อมกัน เราก็จะได้ว่าวิธีทำ สำหรับการทำนะคะเราจะนำจำนวนนับไปคูณกับตัวเศษซึ่งเราก็จะได้ว่าจากเดิมคือหกคูณอยู่กับเศษสองส่วนเจ็ดใช่ไหมคะก็จะเท่ากับเราเอาอะไรมาคูณกันคะ หกคูณสองหรือหกคูณเจ็ดเอ่ย หกคูณอะไรคะตอบกันเข้ามาได้เลย หกคูณกับสองนั่นเองส่วนของเราคือจำนวนเดิมคือ ส่วนเท่าไหร่คะ ส่วนคือ เจ็ดนั่นเองถูกต้องค่ะ ดังนั้นเราก็จะคิดต่อกันโดยตัวเศษคูณกันตัวส่วนเท่าเดิมข้อนี้อะไรหารหกและเจ็ดลงตัวมีไหม ไม่มีหารสองและเจ็ดลงตัวก็ไม่มีดังนั้นเราก็จะคูณกันเฉพาะตัวเศษซึ่งก็คือสิบสอง ตัวส่วนเท่าเดิมคือเจ็ด จะเห็นได้ว่าเศษสิบสองส่วนเจ็ดอยู่ในรูปของเศษเกินค่ะดังนั้นเราจะต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ ได้โดยการ สิบสองเป็นตัวตั้งเลย หารด้วยเจ็ด เจ็ดคูณอะไรไม่เกินสิบสองแล้วใกล้เคียงสิบสองมากที่สุดคะ เจ็ดคูณ หนึ่ง เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดลบกันเหลือ เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือห้า ดังนั้นข้อนี้ตอนเราเอามาตอบเราก็จะได้หนึ่งเศษเท่าไหร่เอ่ย เศษห้าส่วนเจ็ดนั่นเองก็คือคำตอบของข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ยสำหรับการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับคราวนี้ลองมาดูตัวอย่างอื่นกันบ้าง เป็นข้อที่สี่แล้วกัน ข้อที่สี่นะคะก็จะได้เป็นวิธีทำจากเดิมเป็นยี่สิบส่วนด้วยสามสิบห้า คูณอยู่กับ สิบห้า เราจะนำจำนวนนับมาคูณกับยี่สิบหรือคูณกับสามสิบห้าคะข้อนี้ จำนวนนับมาคูณกับอะไรเอ่ย ยี่สิบหรือสามสิบห้า ยี่สิบนั่นเองเราก็จะได้ยี่สิบคูณอยู่กับ สิบห้า ส่วนเท่าเดิมเลยคือส่วนสามสิบห้าค่ะ คราวนี้ลองมาจับคู่กันดูสิคะว่าคู่ไหนสามารถตัดทอนกันได้บ้าง มีอะไรที่หารยี่สิบและสามสิบห้าลงตัวไหมคะ มีไหมเอ่ย อะไรบ้างที่หารยี่สิบและสามสิบห้าลงตัว มีไหมคะ เพื่อนบอกมาว่าไม่มี มีซึ่งก็คือ ห้านั่นเองค่ะห้าคูณอะไรได้ยี่สิบเอ่ย ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบคะ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบแล้วห้าคูณอะไรได้สามสิบห้าคะ ห้าคูณเจ็ดค่ะถูกต้อง ดังนั้นเราก็มาดูต่อมีอะไรที่หารสี่และเจ็ดลงตัวอีกไหม ไม่มีแล้วอะไรที่หารสิบห้าและเจ็ดลงตัวมีไหมคะ ก็ไม่มีอีกเหมือนกันดังนั้นค่ะเราก็จะคูณกันได้เลย สี่คูณสิบห้าจะได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่เอ่ยสี่คูณสิบห้า หกสิบนั่นเอง ส่วนด้วยจำนวนเดิมเลยก็คือส่วน เจ็ดคราวนี้เป็นเศษเกินอีกแล้ว เราจะตอบเป็นเราจะตอบได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องทำเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนั่นเองค่ะเราก็จะได้ หกสิบเป็นตัวตั้ง หารด้วยเจ็ด เจ็ดคูณอะไรใกล้เคียงหกสิบมากที่สุดคะ ต้องสูตรคูณแม่เจ็ดเลยเจ็ดคูณอะไรใกล้เคียงหกสิบมากที่สุด เจ็ดคูณแปดซึ่งเจ็ดคูณแปดได้เท่ากับ ห้าสิบหก ลบกันเหลือสี่ เวลาเรามาตอบ เราเอาแปดที่อยู่ข้างบนมาไว้ข้างหน้า แล้วเราก็จะได้ตัวเศษข้อนี้เศษคือเท่าไหร่คะ เศษคือ เศษคือ สี่นั่นเองส่วนคือเจ็ดเหมือนเดิมดังนั้นข้อสี่คำตอบที่ได้มาคือแปดเศษสี่ส่วนเจ็ดนั่นเองค่ะ คราวนี้ลองมาดูอีกสักข้อเป็นข้อข้างหลังดีกว่า อ่ะครูแจงขอเลือกข้อแปดแล้วกัน สิบสอง คูณอยู่กับเศษสิบสองส่วนเก้า ซึ่งข้อนี้เราจะนำจำนวนนับมาคูณกับตัวเศษซึ่งก็จะได้เป็นสิบสองคูณอยู่กับอะไรคะเก้าหรือสิบสอง คูณอะไรเอ่ย คูณ เพื่อนตอบมาว่าสิบสองครูแจงรอคนอื่นๆด้วยว่าจะคิดเหมือนเพื่อนหรือเปล่า สิบสองคูณกับอะไรเอ่ย อ่ะสิบสองคูณสิบสองนั่นเองดังนั้นเราก็จะได้ตัวเศษก็คือสิบสองคูณสิบสองส่วนด้วยเก้า คราวนี้เราจะตัดทอนกันโดยเราจะดูเฉพาะตัดทอนระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนนะคะบางคนเห็นว่าอุ้ยสิบสองกับสิบสองตัดกันชึบชึบเหลือหนึ่งไม่ได้นะคะดูค่ะว่าสิบสองกับเก้าอะไรที่หารสิบสองและเก้าลงตัวบ้างมีไหมเอ่ย สามนั่นเองดังนั้นค่ะเราจะใช้สามหารทั้งสิบสองและเก้าซึ่งสามคูณอะไรได้สิบสองคะ สามคูณ ออกัสบอกมาว่าสี่ถูกต้องค่ะสามคูณสี่ได้สิบสอง สามคูณอะไรได้เก้าคะ สามคูณสามนั่นเอง มีคู่ไหนอีกบ้างที่สามารถตัดทอนกันได้ ตอนนี้ตัวส่วนของเราคือสาม ตัวเศษของเราคือสี่คูณกับสิบสองเราสามารถจับคู่ไหนตัดทอนกันได้อีกบ้าง สิบสองกับสามตัดทอนกันได้ไหม ได้ ดังนั้นค่ะเราจะเลือกต่อ อะไรที่หารสามและสิบสองลงตัวคะ สามนั่นเอง ดังนั้นค่ะครูแจงจะ นำสามมาหารต่อ ครูแจงขอเปลี่ยนสีปากกาเป็นสีแดง จะได้เห็นชัดๆ อ่ะ สามคูณอะไรได้เท่ากับสิบสองคะ สามคูณสี่ แล้วสามคูณอะไรได้สามคะ สามคูณอะไรได้สาม สามคูณหนึ่ง แสดงว่าตอนนี้ตัวเศษของเราเหลืออะไรอยู่บ้างเอ่ย เหลืออะไรคูณกันคะ ตัวเศษของเราเหลืออะไรคูณกัน เหลือสิบสองคูณสิบสองอีกไหม หรือว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นอะไรแล้ว อ่า เป็นสี่คูณกับสี่นั่นเอง ซึ่งตัวส่วนของเราคือหนึ่ง ซึ่งสี่คูณสี่จะเท่ากับเท่าไหร่คะ สี่คูณสี่เท่ากับสิบหกนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้จะได้สิบหกส่วนหนึ่งหรือเราจะเขียนอีก แบบหนึ่งก็คือได้สิบหกอย่างเดียวนั่นเอง ยากไหมเอ่ย ซึ่งการบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวข้อที่เหลือครูแจงจะให้นักเรียนนะคะได้ดำเนินการทำต่อ คราวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน มีใครสงสัยอะไรบ้างหรือเปล่าเอ่ย อ่ะไม่มี คราวนี้ค่ะ เมื่อเราคิดออกมาได้แล้ว ซึ่งถ้าใครนะคะไม่ถนัดวิธีการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราก็อาจจะนำตัวเศษมาคูณกัน แล้วตัวส่วนเท่าเดิม จากนั้นเราค่อยมาทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำในตอนหลังก็ได้ ซึ่งคำตอบที่ได้มาก็จะเหมือนเดิมนั่นเอง ไม่ว่าเราจะคิดวิธีไหนนะคะ ถ้าเกิดเราคูณตัวเลขถูกคำตอบก็จะเท่ากันทุกคนเลยนั่นเอง และย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับการตอบเราจะไม่ตอบเป็นเศษเกิน เราจะนิยมตอบเป็นจำนวนคละหรือไม่ก็เศษส่วนอย่างต่ำหรืออีกวิธีการหนึ่งก็คือตอบเป็นจำนวนนับนั่นเอง คราวนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้ครูแจงต้องขอจบไว้แค่นี้ และเดี๋ยวเวลาที่เหลือนะคะครูแจงจะให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเก้า ต่อให้เสร็จภายในวันนี้เลยนั่นเอง เราจะได้ไม่มีการบ้าน เยอะไปจนเกินไป และเดี๋ยวจะได้เตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูแจงก็ขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ